ค่ะวันนี้ครัวไทยอีสานของเรานะคะ จะมาเจียวกระเทียมหอมๆนะคะ วิธีการเจียวกระเทียม ให้หอมนะคะ ก็คือเราใช้ไฟอ่อนๆนะคะ แล้วก็ คนไปเรื่อยๆนะคะ กวนๆนะคะ นี่นะคะ ทำง่ายมากเลยนะคะ ปอกกระเทียมนะคะ เสร็จแล้วเราก็โขลกใช้ครกนะคะ โขลกเลยนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ก็โขลกหยาบๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งน้ำมัน เอาน้ำมันเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องเจียวนะคะ นี่แหละค่ะกระเทียมเจียวหอมคลุ้งทั่วบ้านเลยค่ะ หอมมากๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้ครัวไทยอีสานของเราก็ใช้กระเทียมนะคะ แค่2หัวนะคะ เนี่ยนะคะ2หัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เจียวนะคะ ปอกนะคะ แล้วก็โขลกใส่ครกของเรานะคะ ครกนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ จัดไปเลยนะคะ โขลกเบาๆนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ แกะปอกนะคะ ก็ไปเจียวในหม้อนะคะค่ะผ่านไป3นาทีนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ ใช้ไฟอ่อนถึง ปานกลางนะคะ โอเคค่ะนะคะ ค่ะกระเทียมของเรานะคะก็ เจียวใส่น้ำมันนะคะ ผ่านไป10นาทีนะคะ กระเทียมเราก็เริ่มจะสุกนะคะ ใช้ผ่อนไฟลงนิดนึงนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะตอนนี้นะคะ เพราะว่ากระเทียมเราเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ คนเป็นระยะระยะนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ กระเทียมเราจะได้กลิ่นหอมแล้วก็ออกเหลืองกรอบน่ารับประทานนะคะ ตอนนี้เราเจียวผ่านไป15นาทีแล้วนะคะ กระเทียมของเราก็ยังไม่สุกเต็มที่นะคะ แต่ว่าเริ่มเหลืองนะคะ ต้องใช้เวลานะคะ ใจเย็นๆนะคะ การเจียวกระเทียมนะคะ หลายๆคนนะคะ ใจร้อนนะคะ กระเทียมก็จะไหม้ก่อน แล้วก็จะไม่หอมกรอบอร่อยนะคะ เราต้องใจเย็นๆนะคะ ค่ะกระเทียมของเรานะคะ ผ่านไป20นาทีนะคะ เขาก็จะเริ่มเหนียวนะคะ นี่เห็นไหมคะ เริ่มจับตัวกันนะคะ จะเริ่มสุกได้ที่นะคะ เหนียวเลยค่ะนะคะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ค่ะกระเทียมของเรานะคะ เริ่มกรอบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ผ่านไปประมาณ25นาทีนะคะ ทีนี้เราก็ปิดไฟเลยนะคะ ความร้อนจากน้ำมันนะคะ ก็จะทำให้กระเทียมเราหอมกรอบอร่อยนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็คนๆนิดนึงนะคะ เทียมเราแล้วจะได้กรอบๆนะคะ ค่ะอยากได้กระเทียมเจียวหอมๆนะคะต้องใจเย็นๆค่ะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เวลาใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะหรือว่า ใส่ โรยหน้า ข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะจริงๆแล้วก็ใช้เวลาประมาณนะคะ30 นาทีนะคะในการเจียวกระเทียมนะคะอยากได้กระเทียมเจียวหอมอร่อยๆนะคะต้องใจเย็นๆนะคะ ค่ะกระเทียมเจียวนะคะหอมๆนะคะ นี่ไงนะคะ เก็บไว้ได้นานมากเลยค่ะนะคะปิดฝาให้สนิทนะคะ โอเคค่ะนี่นะคะกระเทียมเจียวหอมๆนะคะ กระเทียมแค่2หัวใหญ่ๆนะคะแค่นี้เองนะคะได้มาครึ่งขวดเลยค่ะนะคะเก็บไว้ทานนานๆนะคะไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่แกงเส้นใส่ ผัดกะเพราโรยหน้าไข่ดาวนะคะไข่เจียวต่างๆนะคะอร่อยมากเลยนะคะ โอเคค่ะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวไทยอีสานของเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ